สวัสดีค่ะทุกคนพบกับกบอีกแล้วนะคะ แม่บ้านเบลเยียมค่ะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ เราไปตลาดกันแต่เช้าเลยค่ะ เพื่อไปซื้อลูกไก่ค่ะทุกคน แต่ว่าไม่มีลูกไก่เราก็เลยซื้อผักผลไม้ แล้วก็ซื้อปลาตัวโตๆมาด้วยค่ะ
เราไปทั้งหมด หก ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตหนึ่งซึ่งในเขตที่เราอยู่เนี่ยเขา renovate นะคะ พอเราไปใช้บริการของสถานที่หนึ่งที่มันอยู่อีกใกล้ๆกัน เราก็จะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน เราก็เลยได้มาหลายอย่างเลยนะคะ
อันนี้กินฟรีค่ะ กินฟรี เขาจะใส่เครื่องเทศด้วย กินแล้วก็ซื้อค่ะ ซื้อสามได้ราคาลดค่ะ
ร้านสุดท้ายได้ไหมพรมค่ะ มาถักเสื้อ แล้วก็ได้ชามก๋วยเตี๋ยวมาด้วยค่ะ ถูกใจมากๆ แตนแตนแตนมะเขือเทศสุกแล้วค่ะ ทุกคนดูลูกนั้นแดงแดง อุ้ยมันอยู่อีกฝั่งนึง อุ้ยเก็บง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ทำไมมันลูกเล็กจังตัวนี้ แดงละ มันจะมีอีกพันหนึ่งค่ะ มันเป็นสีนี้ค่ะทุกคน ไหนล่ะ จับไม่ถูก อืม สีดำ กบปลูกสีดำค่ะ กับสีแดงธรรมดาเชอรี่ค่ะทุกคน อ่ะ จะชิมเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะ อืม หวาน อันนี้ลูกใหญ่ นี่ค่ะทุกคน อันนี้จะลูกใหญ่นะคะเนี่ย ไหนอะบัง อือหือ อันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศดำค่ะทุกคน มันจะลูกใหญ่กลมแตกต่างกับมะเขือแดงค่ะ เนี่ย ตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้แดดค่ะทุกคน เขาไม่ได้แดด ต้นไม้ใหญ่มันเยอะ แล้วก็ลมแรงด้วยค่ะ นู่นค่ะ อันนู้นก็สุกแล้วนู่น อีกฝั่งหนึ่งก็สุกแล้วค่ะ นี่ อือหือ อุ้ย นู่นค่ะ มันมันเยอะมาก มันยังเขียวอยู่เลย ไอ้นู่น นู่นนู่น เยอะจัง ส่วนใหญ่แล้วก็ยังเขียวอยู่ค่ะ เต็มเลย
วันอาทิตย์นี้เราไม่ได้ไปไหนค่ะทุกคนอยู่บ้านดื่มด่ำความสุขกันเต็มที่ค่ะ สามีเห็นกบกำลังทำกับข้าวนะคะ อยากทำมั่งก็เลยไปหางานมาทำค่ะ คือรีดผ้าค่ะทุกคน
มาดิ
Or after?
ก็มาดิครับ
คือสามีกบเขาถามนะคะทุกคนว่าคุณต้องการ apéro ไหมคืออาหารว่างก่อนที่เราจะกินข้าวกันนะคะ คือแบบว่าเห็นกบทำงานนะคะ ทุกคนอยู่ในครัวอย่างเงี้ยเขาก็ชอบที่จะหาพวก apéro มาเสิร์ฟค่ะ พวกเอ่อเครื่องดื่มขนมกินไปในตัวเลยนะคะ เพราะว่ากบไม่ได้มีเวลาไปนั่งกินกับเขานะคะ เมนูหอยแมลงภู่ของกบในวันนี้นะคะ สามีกบก็กินกับกบไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเขาแพ้หอยนะคะ กบก็จะทำของกบคนเดียวนะคะ ผักเนี่ยได้มาจากในสวนของเราเองค่ะ แช่น้ำล้างไว้ก่อน แล้วกบก็จะลองด้วยพวกสมุนไพรนะคะ เพื่อดับกลิ่นค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำพวกน้ำจิ้มแซ่บๆกินค่ะทุกคน ผักสมุนไพรที่กบใช้ดับกลิ่นก็จะมีตะไคร้ใบมะกรูด เซลลรี่ของฝรั่งค่ะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่นะคะ ผักที่ใช้ปิดด้านบนกบจะใช้โหระพากับใบแมงลักค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ ไม่ได้ใส่น้ำเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนั้นน้ำจากหอยก็จะออกมาอีกค่ะ ก็จะพอดีค่ะ และเมนูของสามีก็คือคาโบนาร่าสปาเกตตี้ค่ะ
แป๊บเดียวเมนูหอยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอหอยมันอ้าปากก็เป็นอันว่าสุกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันค่ะ เมนูหอยแมลงภู่เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อมากเลยนะคะ ถ้าใครมาเบลเยียมแล้วไม่กินหอยแมลงภู่ถือว่ามาไม่ถึงนะคะทุกคน ซึ่งกบก็จะเลี่ยนทุกครั้งค่ะที่ไปกินร้านอาหารแถวนี้นะคะ กบก็จะทำเมนูของเรากินเองค่ะ โดยกินกับน้ำจิ้มรสเด็ดแบบนี้ค่ะทุกคนมันถึงจะหายเลี่ยนนะคะ พูดง่ายๆก็คืออร่อยเขาแต่ไม่ถูกปากเรานั่นเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ